อยู่กับปัจจุบันคืออยู่อย่างไร ในภัทเทกรัตตสูตรกล่าวไว้ว่า ไม่พึงหวนละห้อยถึงความหลัง ไม่พึงเพ้อหวังถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง สิ่งใดเป็นปัจจุบันต่อหน้า รู้ให้ชัด หรือใช้ปัญญาพิจารณาให้เห็นชัดเจนในสิ่งนั้นๆ และอีกพระสูตรหนึ่งมีคนไปถามพระที่อยู่ในป่าว่า ท่านฉันอาหารมื้อเดียว อยู่ในป่าอย่างนี้ ไม่มีเรื่องบันเทิงอะไร ทำไมจึงดูหน้าตาสดใส พระตอบว่า ผู้ถึงธรรมไม่เศร้าโศกถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ไม่เพ้อหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ดำรงอยู่ด้วยสิ่งที่เป็นปัจจุบัน ผิวพรรณจึงผ่องใส ในพระพุทธศาสนามีคำสอนสำคัญอย่างหนึ่งคือ ให้เราอยู่กับปัจจุบัน จากคำสอนที่ยกมานี้แสดงว่า พระพุทธศาสนาสอนให้เราอยู่กับปัจจุบัน ให้จิตใจอยู่กับเรื่องเฉพาะหน้า บางคนไม่เข้าใจข้อปฏิบัตินี้ จึงติเตียนพระพุทธศาสนา ซึ่งในแง่ดีก็ยอมรับว่า การอยู่กับปัจจุบันนี้ทำให้เราสบายใจ เป็นสุข ไม่มีทุกข์ ไม่เศร้าโศก แต่ถ้าอยู่กับปัจจุบันไม่สนใจเรื่องอดีตและอนาคต โดยเฉพาะถ้าไม่สนใจอนาคต ก็จะทำให้เป็นคนที่ไม่รู้จักวางแผนชีวิต จะมีชีวิตแบบอยู่ไปเรื่อยๆ และกลายเป็นคนที่อยู่ไปวันๆ ไม่ต้องคิดถึงการข้างหน้า อะไรจะเป็นอย่างไรก็ช่างมัน ถ้าอย่างนี้ก็จะทำให้ชีวิตไม่เจริญก้าวหน้า การอยู่กับปัจจุบันในพระพุทธศาสนานั้นแยกเป็นสองด้านคือ 1. เรื่องอดีตและอนาคตที่เป็นด้านจิตใจ เกี่ยวกับอารมณ์และความรู้สึก 2. เรื่องอดีตและอนาคตทางด้านปัญญา เกี่ยวกับการใช้ความคิดพิจารณา ที่ท่านไม่ให้หวนละห้อยถึงอดีต ไม่ให้เพ้อหวังถึงอนาคตนั้น บอกชัดเจนว่าเป็นเรื่องทางด้านความรู้สึก หรือภาษาไทยเรียกว่าอารมณ์ แต่ถ้าเป็นเรื่องทางด้านปัญญา เกี่ยวกับความรู้ความเข้าใจแล้ว ท่านให้นำมาพิจารณา พระพุทธเจ้าสอนหลักธรรมว่าด้วยเหตุปัจจัย ซึ่งเป็นเรื่องของความเป็นไปสืบต่อเนื่องกัน ทั้งอดีต ปัจจุบัน และอนาคต เมื่อเราพิจารณาสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันว่ามีเหตุปัจจัยอย่างไร เราก็ต้องสืบสาวย้อนหลังไปในอดีต นี้ก็แสดงชัดว่าคำสอนในพระพุทธศาสนาที่ว่าด้วยเหตุปัจจัยนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับอดีตด้วย อีกด้านหนึ่ง พระพุทธเจ้าทรงสอนหลักธรรมเรื่องความไม่ประมาท ความไม่ประมาทนั้นเป็นเรื่องที่ต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับอนาคต และความไม่ประมาทนี้เป็นหลักธรรมที่สำคัญมากในพระพุทธศาสนา นอกจากนั้นยังมีคำสอนในพระพุทธศาสนามากมาย ที่เตือนให้ระวังภัยในอนาคต และรีบป้องกันให้รู้จักวางแผนเตรียมการต่างๆ และพระพุทธเจ้าทรงมีญาณที่เกี่ยวกับอดีตและอนาคต เช่น อตีตังสญาณ ญาณหยั่งรู้ส่วนอดีต อนาคตังสญาณ ญาณหยั่งรู้ส่วนอนาคต หรือปุพเพนิวาสานุสติญาณ ญาณระลึกถึงขันธ์ที่เคยอยู่ในปางก่อน จุตูปปาตญาณ ญาณหยั่งรู้จุติและอุบัติของสัตว์ทั้งหลายที่ได้เป็นมาแล้ว นี่ก็แสดงว่าพระพุทธศาสนาสอนหลักการสำคัญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอดีตและอนาคต จึงแยกได้ว่าถ้าเป็นเรื่องทางด้านปัญญาแล้ว พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เกี่ยวข้องกับอดีตและอนาคตได้เต็มที่ แต่ด้านจิตใจที่เป็นเรื่องของอารมณ์ ความรู้สึกที่จะมีความเศร้าหมองขุ่นมัวใจอะไรต่างๆ ท่านไม่ให้หวั่นไหวไปตาม ถ้าแยกได้อย่างนี้ก็จะไม่เข้าใจผิดว่าพระพุทธศาสนาไม่เอาเรื่องอดีตและอนาคต ทำให้มีผู้นำไปติเตียน เพราะเข้าใจผิดและบางที ชาวพุทธเองก็ปฏิบัติผิดด้วย สรุปว่าพระพุทธเจ้าสอนเรื่องกาลทั้งสามคือ อดีต ปัจจุบัน และอนาคต โดยตรัสสอนให้อยู่กับปัจจุบัน ซึ่งหมายถึงการปฏิบัติทางด้านจิตใจ คือด้านความรู้สึกให้ใจอยู่กับปัจจุบัน การที่ให้ใจอยู่กับปัจจุบัน ก็เพื่อให้เราอยู่กับเรื่องที่กำลังเกิดขึ้นและเป็นไปอยู่ ซึ่งเป็นของจริง แล้วก็ไม่ให้ทำจิตใจให้ขุ่นมัวเศร้าหมองไปกับสิ่งที่ไม่อาจจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ อันนี้เป็นด้านความรู้สึกในจิตใจ แต่ในส่วนของปัญญาแล้ว พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ใช้หมดทุกกาล คือใช้อดีตโดยเอามาพิจารณา เพื่อเรียนรู้ว่าอะไรบกพร่อง อะไรหย่อนไป เหตุปัจจัยในอดีตเป็นอย่างไร แล้วก็วางแผนเตรียมการเพื่ออนาคต โดยจัดการป้องกันแก้ไขและสร้างสรรค์ปรับปรุงให้เจริญงอกงามยิ่งขึ้น ที่กล่าวมานี้เป็นหลักการสำคัญ ถ้าจับจุดไม่ได้ ก็อาจจะทำให้เข้าใจผิด แล้วก็ปฏิบัติผิดด้วย เมื่อปฏิบัติผิดก็กลายเป็นว่าคำสอนเรื่องการอยู่กับปัจจุบันทำให้คนตกอยู่ในความประมาท การตกอยู่ในความประมาทก็คือ สนใจแต่เรื่องที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า อะไรยังไม่มาถึงก็ไม่เอาใจใส่ อะไรข้างหน้าจะเป็นอย่างไรก็ช่างมัน อยู่ไปวันหนึ่งหนึ่งไม่เอาใจใส่อนาคต ไม่คิดการข้างหน้า ไม่พัฒนาอะไรเลย ก็กลายเป็นการนำพระพุทธศาสนามาใช้แบบครึ่งๆกลางๆ ไม่ครบถ้วน ไม่ตรงหลักปฏิบัติที่แท้จริง ดังนั้นให้เรารู้จักแยกแยะให้ชัดเจนว่า พระพุทธศาสนาสอนให้ใจอยู่กับปัจจุบัน แต่ให้ปัญญาถึงทันทั่วทุกกาล ทะลุตลอดทั้งย้อนไปในอดีตและทะลวงไปในอนาคต ที่ว่าใจอยู่กับปัจจุบัน คือใจนั้นเป็นเรื่องของจิตและความรู้สึก ด้านนี้ไม่ให้มัวโหยหาอดีตหวนละห้อยความหลัง และไม่ให้มัวเพ้อฝันละเมอไปในความหวังข้างหน้าเลื่อนลอยไปในอนาคต แต่ให้ใจนั้นอยู่กับความเป็นจริง ที่จะต้องอยู่ต้องทำจริงๆในปัจจุบัน ส่วนปัญญาต้องรู้ย้อนอดีต เช่นสืบสาวเหตุปัจจัยได้ทั่วตลอด และอย่างถึงอนาคตที่เหตุปัจจัยจะส่งทอดสืบต่อไป เพื่อจะได้จัดการกับปัจจุบันให้เกิดผลดีที่สุดนั่นเอง